สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้เราก็ จะนั่งไปกับ เจ้าโคบุสุ บี ซี สองหนึ่งศูนย์ เอ็ม โอ นะครับ เอ็ม ศูนย์ ครับ ทีมงานสุชานันท์ครับนี่ครับหลักฐานครับ เครื่องยนต์หกสูบสี่จังหวะนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์ หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้าครับ รหัสเรียกเครื่องยนต์ของเขานะครับ เอส เอ เอ หก ดี หนึ่งศูนย์เจ็ด อี นะครับขีดหนึ่งครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้าครับ ปั๊มเป็นของโคมัตสุนะครับปั๊มใหญ่ครับนะครับฟังเสียงครับ แค่ยกบูมยกอาร์มนะครับ เราจะนั่งไปกับรถนะครับ ไปขุดลอกลำห้วยกันครับ ไปครับเดินเลยครับ เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มครับหกสูบสี่จังหวะครับ ทางลงอยู่ไหนครับ บุกี้คู่ตัวมาจะเป็นหนึ่งคิวนะครับ แต่ตัวนี้เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดเก้าสาม ครับ โอ้โห กระหึ่มครับนั่งอยู่ข้างครับ ไปครับใบแท็กใหญ่ๆครับใบแท็กแปดสิบเซนครับ โรลเลอร์เจ็ดตัวแค่เรียสองนะฮะไปครับ ศูนย์จุดเก้าสาม นี่ถ้า ตักอุ้มไปยันโคนบูมนะครับ บูมคือเป็นเหล็กสามแผ่นได้หนึ่งคิวนะ โอ้กระหึ่มครับเสียงเครื่องยนต์ครับเราจะลงกันตรงนี้นะครับ งานลอกคลองครับ เหลืออยู่คันเดียวครับ เดี๋ยวเขาส่ง พี ซี สองศูนย์ เอ็ม โอ โกเบไป ทำงานชั่วโมงครับ ตามติดหน้างานครับ หลังจากที่อาทิตย์ก่อนเราก็มานะครับมา ไม่ได้มาอยู่ หกวันครับทำงานคืบหน้าไปเยอะเลยครับ อันเดียวก็เฟลได้ครับ การเลิศได้กล่าวไว้นะครับ ม้วนคอแล้วครับ ป่าป่าดงครับ นี่ครับหน้างานครับ โอ้ยเหี้ย งานมันแต่งมาแล้วนะครับไม่รู้อาจารย์พาลงทางไหนนะครับ ปั๊มใหญ่ขึ้นครับ ให้อัตราการไหลของปั๊มนะครับให้ของไออัตราการไหลของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตรต่อนาทีครับ ประหยัดน้ำมันขึ้นครับ ขนาดลดรอบเครื่องยนต์ลงมานะครับฟังเสียงครับเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มครับ ทำการปิดตรงนี้นะครับ ปรับลดรอบเครื่องยนต์ลงมาแต่ก็ยังกระหึ่มครับ เครื่องยนต์หกสูบหนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้าครับ ปิดทางขึ้นครับไม่รู้ว่าอาจารย์จะพาลงไปทางไหนนะครับ ไปครับ โอ้โห แรงบิด แรงบิดมหาศาลครับ แรงทอร์กมหาศาลมากครับ ปาดครับปาดขึ้นไปครับ เดินไปอีกไกลครับเดินไปถึงหน้างานนะครับ ตอนนี้ก็ปาดไปก่อนครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้มีคลิปดีๆให้ดูกันต่อไปครับ สมาชิกยังน้อยนะครับ แต่รายได้ก็เข้ามาแล้วนะครับ โอ้โหมีแต่หินทั้งนั้นเลยครับดูครับ โอ้แรงกระชากมหาศาลมากครับ ผมนั่งอยู่ข้างๆเหวี่ยงเลยครับ ไปครับอาจารย์พาลงทางนี้หรือเปล่าครับ ลงทางนี้นะครับ โอ้โห อาจารย์ดีๆนะครับ โอ้เสียวแทนครับ โอ้ โอ้ โอ้โหจาน ทำไมโหดร้ายกับผมอย่างงี้ โอ้ โอ้โหสวิงหนึ่งรอบครับ เริ่มจะเวียนหัวครับมีแต่หินครับ เมื่อวันที่ก่อนยังเคลียร์ลิงยังขุดอยู่ครับโอ้โหมา อีกหกวันครับดูครับขุดไปเยอะเลยคืบหน้าไปเยอะเลยครับ แต่แก่งหินเยอะนะครับ แต่เดินตามไปครับ นั่งไปข้างๆครับ เราจะดูปลาไปด้วยนะครับมีปลาไหมครับ เก็บงานด้วยนะครับ โอ้หินทั้งนั้นเลยครับ ลุยน้ำกันไปครับโอ้ ไปครับไปครับโอ้โหมีแท็กแล้วครับ คลิปนี้ใครไม่กดไลค์ผมนะครับผมเคืองครับโอ้โหผมลงทุนนั่งขนาดนี้ครับ นั่งไปกับ เจ้าโคมัสุ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ เอ็ม โอ ครับ โอ้สะเทือนมากครับ ถึงว่าเขาทำตัวซับแรงกระแทกมานะครับ นั่งข้างๆนี่ ต้องไปตามไต่ไปตามซอกหินครับ หินทั้งนั้นเลยครับ